คืออย่างนี้เพื่อนกูนะเว้ยมันเปิดธุรกิจเล็กๆมันก็เลยอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยมา test เด็กให้มันหน่อย
ฮะ test เด็ก ก็หมายความว่า
นวดครบจบทุก option
ว่าจังสั้นสิพี่น้องครับ แล้วทำไมเพื่อนมึงต้องให้เรามา test เด็กกันที่นี่ด้วยวะพี่น้องครับ
มันก็จะได้รู้ไงว่าเด็กคนนั้นบริการดีหรือไม่ดีไงเข้าใจหรือเปล่า
ไอ้ยม
มึงจูบกูทำไม
กูไม่ได้จูบมึงกูจูบฝากไว้ให้เพื่อนมึงพี่น้องครับ
อ๋อกูบ้างกูบ้างมานี่
ของกูนี่
ครับ ฝากปาดปิกาจูเพื่อนมึงทีทำถูกใจกูมากเลยนี่ มึงรู้ไหมอาชีพ test เด็กเนี่ยอาชีพในฝันกูเลยนะจริงๆแล้วกูอยากเรียนสายตรงด้านนี้เลยนะแต่มหาลัยไม่ยอมเปิดให้กูเรียน
โอ้ยมหาลัยบ้านป้ามึงมีคอร์ส test เด็ก
เอาไม่แน่มันอาจจะมีในอนาคต
ถ้ามีกูเรียนไปแล้ว เออ คุณเป็นต่อครับ คุณไม่คิดจะฝากอะไรให้เพื่อนผมหน่อยเหรอครับ
ไม่มี
มาแล้ว
สวัสดีครับนี่พี่ยมใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับพี่ชื่อต่อ
เลิกใช้ชื่อกูได้แล้ว
นี่ครับน้องข้าวฟ่าง น้องอันอันแล้วก็น้องหมิวครับ
ดื่มมาสิจ๊ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรวะ
โอ้ยมึงจะดื่มอย่างเดียวเหรออาหารไม่กินน่ะกูจะได้บอกเพื่อนกูถูกว่าอันไหนโอเคอันไหนไม่โอเคไง
มึงก็กินกับพี่ต่อไปแย่
ไม่ได้ มันต้องการ feedback จากทุกคน
ต้องกินเหรอเออเอ้าร
อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืมอร่อยจังไป
โอ้ยหน้าด้าน
พี่ต่อ มึงก็รู้ว่ากูลิ้นจระเข้กูกินอะไรก็อร่อยอยู่แล้วเปล่าวะ
เอานะน้องเขาไม่หนีมึงไปไหนหรอก
อืมกูรู้แต่มึงก็รู้ว่ากูลีลาเยอะกูไม่ตรงเวลามึงเข้าใจป่ะ จะออกปากอยู่แล้วเนี่ย
รออีกพักนึงวะ
นี่ไงเสิร์ฟเร็วเลย นี่เสิร์ฟช้าเดี๋ยวแม่บ้านจะโดนไปด้วย
เบาๆ
กูไม่เว้นใครทั้งนั้นช่วงนี้กูบอกเลย มา กินนะ
อ่ะลองชิมดูทีนี้
กูเองไม่ต้องละมือเลยไหนกินดิ จับจับจับ เป็นไง ความย่างใช้ได้ นะเห็นไหมความยำ อืมกลางๆกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะคุณผู้ชม ยำกินแค่น้ำพอ อืม ยำใช้ได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่า แล้วมึงจะไม่ให้น้องเขาฟังเขากินด้วยวะ
อืมน้องเขาฟ้าเขาไม่หิวหรอกใช่ไหมจ๊ะ
หิวค่ะ
เอา
งั้นน้องก็กินก่อนเลยครับ
หนูไม่ได้อยากกินกับแก้มค่ะหนูอยากกินพี่วอก
อ๋อ
บอกเลย
บอกแล้วมานี่มานี่ ถ้าหนูหิวแล้วก็หนูเลือกคนถูกแล้วเพราะพี่เนี่ยหิวมาก
<laughs>
อาชีพเก่ามันแบกข้าวสารขายหรือเปล่าวะ
อืม อาหารอร่อยดีมั้ย
เดี๋ยว มึงก็รีบเหมือนกันเหรอ
อะไรของมึงกูก็แค่บอกเฉยๆน้ำหมิวกินไหมครับ
หนูก็ไม่ได้อยากกินกับแกล้มค่ะ
งั้นไปค่ะ
เดี๋ยว อย่าอย่าเพิ่งไปไหนปรึกษาหน่อย
อะไร
ให้ต่อมึง ไม่คิดหน่อยเหรอว่าอยากจะทำให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษที่สุดอะฮะ
ไม่
เดี๋ยว มึงรู้เหรอว่าค่ำคืนพิเศษของกูคืออะไรอะ
มึงจะชวนกูเข้าชนเผ่าไวกิ้ง
ไอ้ย่าถือว่ารู้ใจกัน
หนูก็ไม่ได้ชอบไวกิ้งค่ะหนูชอบจอห์นวิกมากกว่าสู้กันคนเดียวทั้งเรื่อง
อืม งั้นขอพาจอห์นวิกไปหาหมาก่อนนะ
ไปค่ะโอ้โห มึงนี่แหละ ไปหาหมา ดูท่าทางจะท่านะ แล้วเราล่ะยังไง
หนูน่ะเกิดที่มหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะ
ว้าวบะแล้วทางเดียวกับพี่เลยเพราะพี่เกิดใต้ท้องเรือบรรทุกทรายกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้น โทรเรียกมาอีกคนสิ
ไม่ต้องโทรหรอก มีคนที่ชอบแบบเดียวกับหนู
ใครเนาะ
ตกลงจะให้พี่ถอดเราหรือเราถอดพี่ดี
พี่วอกชอบแบบไหนล่ะคะ
พี่ชอบถอดเรามากกว่ามันนี่มามานี่มา พร้อมหรือยังจ๊ะโอ้ยไปแล้ว ตาเอ๋ใครเอ่ย
ตาเอ๋เขาเอง
ไง มึงจะมาเข้าห้องกูทำไมทำไมมึงไม่เข้าห้องมึงวะ
มึงไม่รู้จริงๆหรอ ฮะ
กูไม่แลกน้องนะกูรักน้องข้าวฟ่างไปแล้วข้าวฟ่างมันนี่
ไอ้ตีมึงเพิ่งเจอน้องเขาเมื่อกี้รักหัวปักหัวปั๊มเลยเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยไม่ได้มาขอแลกน้องกูจะมาขอเชิญมึงอะเข้าชมรมไวกิ้ง
ไม่
ลองดูสิพี่วอกสนุกนะ
เหรอ
ใช่ อันอันกับข้าวฟ่างอะล่องเรือกันบ่อยนะ
น้องวอกคิดดูนะเราจะหาคนทางเดียวกันแบบนี้ได้ที่ไหนอีกวะ
ขอแป๊บนะคุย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 
อะไร
เอางี้ งั้นเดี๋ยวกูขอจัดน้องข้าวฟ่างสักแมตช์หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวกูค่อยไปล่องเรือกับมึงได้ปะ
มึงคิดอย่างนั้นเหรอ มึงดูดู
ถอนสมอเลยกูพร้อมออกเรือแล้ว
มึงจะลูบกูทำไมเนี่ย
อ้าวก็มึงเห็นน้องเขาลูบกันอะมึงได้อารมณ์ใช่ไหมล่ะเราก็ลูบกันบ้างสิน้องเขาจะได้ได้อารมณ์ไง
ถุย น้องเขาไม่ได้อารมณ์หรอกกูจะหมดอารมณ์ พร้อมแล้วจ้ะพี่พร้อมแล้ว
จะบนเตียงหรือห้องน้ำดีคะ
บนเตียง
ห้องน้ำ
มึงจะไปห้องน้ำทำไมมันแคบ
ไอ้วอกแคบๆสิดี มันจะเหมือนปลาซาดีนอัดแน่นในกระป๋องเลยนะเว้ย
มึงจะไปให้ลำบากทำไมกูต้องการพื้นที่
ต้องการอะไร
พื้นที่
ถ้าอย่างนั้นก็บนเตียงจ้ะ
บนเตียง
บนเตียงเลย
มา
เฮ้ยพวกมึงสวยแล้วว่ะตำรวจลง
อะไร จะลงมาทำไมอีกแค่นี้ก็เต็มเตียงแล้ว
โอ้ยมึงฟังกูดีๆก่อนตำรวจไว้ตำรวจมาจะจับเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยตำรวจมาเอาไงดีวะ
เอายังไงล่ะ ตัวใครตัวมันล่ะครับไป
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด